Herday วันของเธอ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป พวกเรามั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
Herday วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะ ช่วยบอกมาให้น้องรู้หน่อย
นี่ถามน้องไม่รู้ถามแม่ตอบได้สวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ถามแม่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Her Day วันของเธอค่ะที่นี่ที่เดียวนะคะ
Her Day วันของเธอค่ะ
9 MCOT HD หมายเลข30ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาเที่ยง 20 ถึงเที่ยง 50 จำง่ายๆเลย้นะคะ
ใช่แล วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ นั่นก็คือผ่านทาง Facebook Live 9 MCOT ช่องทางนี้พิเศษนะแม่จ๋าคุณผู้ชมค่ะสามารถคอมเมนต์มาทักทายกันได้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอยากจะให้เรานำเสนอเรื่องอะไร มีร้านอะไรเด็ดๆ ก็แนะนำมาได้ผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้ที่น้องร้องเนี่ยนะคะน้องมีเหตุผลในการร้อง
นี่ ใช่แล
คุณผู้ช้มจำเพลงนี้ได้ไหมคะเพลงนี้นี่จะดังมากนะคะในยุค
ว
90 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เดี๋ยววันนี้นะคะบอกเลยว่าเราสองคนร้องไม่เหมือนนะเจ้าตัวมาเองค่ะ
เจ้าตัวมาเองจริงๆนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะมาร้องเพลงนี้ให้เราได้ฟังกันให้เราได้หายคิดถึงกันนะคะ ก็จะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอด้วยนะคะตะกี้นี้เราได้เห็นในอินเตอร์ลูดรายการแล้วนะว่าโอ้โหประสบปัญหาทางเศรษฐกิจนะ
จ้า
ถึงกับต้องขายบ้านที่รักไปเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้เราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยนะคะตอนนี้แขกรับเชิญของเรารออยู่แล้วขอต้อนรับนะคะคุณปอนรุ่งรัตน์ดวงขวัญค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะเชิญค่ะนี่แอบอยู่2 วันแล้วนะข้างหลัง
สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีค่ะ
น
เชิญเลยลูก
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ปอน ปอนเมื่อกี้ฝนร้องนะไม่คุ้นน่ะ
อ๋อเห
เพลงนี้
ปอนร้อง
รอคะ
เพลงนี้
เองเลยค่ะเพลงหนูนะคะ
ปอนร้องเองเลยเหรอคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องอยาก
<laughs> อ่ะ
น้องอย่า
ถามน้องสวยไหมคะ
อ๋อท่านี้เหรอ
เขาต้องมีท่าเต้นอย่างนี้ด้ว
ต้องมีอย่างนี้ด้วย
ย
เออสวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะน้องอยากถามว่าสวยไหมคะ
น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ
นี่
น่ารักน่ารัก
ต่อดิ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ถ้าสวยนะคะช่วยบอกมาให้น้องรู้หน่อย
ค่ะ ให้น้องรู้หน่อย
หน่อย
น้องอยู่คนเดียวไม่มีแฟนกับเขาซะหน่อยมันเหงามันง้อยไม่เข้าใจยังไงไม่รู้
นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะขอบคุณค่ะพี่ปอนค่ะ
นั่งค่ะ แหมมาบิ้วให้สนุกแต่เช้าเลยเนาะ
ใช่
ปอนเพลงก็สนุกสนานดีนะแต่ทำไมพักหลังเนี่ยมาได้ยินข่าวว่าหนูจะขายบ้านขายช่องเหรอหรือมีหลายหลังหรือยังไงคะลูก
ค่ะ ค่ะ <laughs> ดีจังเลยมีหลายหลังรวยเลยเนาะ
เนาะเนาะ
ไม่ค่ะมี
มีหลายหลังไม่ดีดูแลยาก
ใช่ใช่ใช่มีหลังเดียว
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีหลังเดียวค่ะแล้วก็ไม่หรอกค่ะปอนว่าการขายบ้านอ่ะมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
ถ้าถามว่ามันเป็นวิกฤตไหมก็เป็นวิกฤตนั่นแหละค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าวิกฤตของปอนอาจจะไม่ได้แย่เหมือนแบบ คือเอาเป็นว่าถ้ามันสูงสุดหรือว่าต่ำสุดอะปอนน่าจะอยู่กลางๆอะปอนก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมปอนเดือดร้อนปอนไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าคนที่มันเดือดร้อนกว่าเรามีเยอะแยะอะไร
ค่ะ
อ
อย่างเงี้ย
จริง
ทีนี้ปอนก็เลยมองว่าเราอยู่กลางๆเราไม่ได้
ืม
ค่ะ
มีหนี้สินอะไรเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่มีเงินแล้ว
อือฮะอือฮะ
<laughs> เพราะว่าเนื่องจากปอนเป็นคนขี้โรคค่ะ
ค่ะ
หนูเป็นอะไรลูก
โรคทางเดินหายใจ
หอบหืดเหรอคะ
ตอบสนองรุนแรงไม่ค่ะมันยิ่งกว่าหอบหืดมาก
อุ้ยมันคืออะไรอธิบายนิดนึงลูก
มันเป็นโรคทางเดินหายใจตอบสนองรุนแรงหมายความว่าปอนแพ้สารเคมีแพ้ควันแพ้ฝุ่นแพ้ทุกอย่างแพ้แบบรุนแรงหมายความว่าถ้าคนอื่นเนี่ยเดินผ่านก็ปกติใช่ไหมคะ
อือฮะ จ้ะ
ค่ะ
แต่ถ้าปอนเดินผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้มันดูดเข้ามาเลย
มันไวใช่ไหม
มันไว
ไวต่อสารต่างๆที่อยู่รอบตัว
ไวต่อสาร
ใช่ที่เป็นสารพิษค่ะ
อืม
เป็นมาตั้งแต่
แล้วมัน
อืม
เด็กไหมคะหรือมาเป็นตอนโตเมื่อเจอมลพิษ
เริ่มเลยปอนเป็นภูมิแพ้มาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมัน ก็
ก็พัฒนา
พัฒนา
อ๋อ
<laughs> เป็นคนชอบพัฒนา
แสดงว่าส่งผลกระทบต่อร่างกายเราคือเห็นชัดเลยใช่ไหมจนกระทั่งพี่ปอนเนี่ยคือต้องออกจากวงการบันเทิงไปพักหนึ่ง
คือพี่ปอนเหมือนแบบเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเพราะ
อืม
อือ
ค่ะ
ว่าพอเป็นโรคอะค่ะมันจะต้องรักษาเป็นเดือนเป็นปีเหมือนกัน
ฮึ อือฮึ
เพราะว่ามันจะต้องให้ไอ้ที่หลอดลมมันอักเสบเรื้อรังอะค่ะ
อืม ค่ะ
มันเป็นหนอง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะมันเป็นหนองแล้วเราหายใจไม่ออกเราก็ต้องไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
พ่นฆ่าเชื้อรักษา
ค่ะ
พอรักษาเสร็จปุ๊บเนี่ย คือแผลเวลาถ้ามันถลอกอะค่ะถ้ามันยังไม่หายสนิทมันก็สามารถกลับมาติดเชื้อได้อีก
มันก็เหมือนแผลสดนะ
อ๋อ
แหมแผลสดเพราะ
คะอืม
จ้ะ
ฉะนั้นมันจะต้องรักษาให้จนแบบมันสนิทแล้ว
ให้แห้งเลยอืม
ให้แห้งแล้วถึงออกไปทำงานได้ทีนี้งานวงการบันเทิงอะอย่างของปอนปอนก็ถ่ายตามป่าตามเขาตามทุ่ง
ค่ะ
โอ้โหสุดอะอือหือ
ตามนา อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเจอควันเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องสนิทจริงๆถึงจะออกไปทำงานได้มันก็จะเลยเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกตลอด
ค่ะ เข้าๆออก
เออพวกเรา
เวลา
ๆอืม
ก็ไม่รู้เนาะเห็นน้องปอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ
อืม ใช่ค่ะ
สมัยก่อนที่เราทำงานเยอะๆในวงการเนี่ยมีอาการนี้ขึ้นมาหรือยังคะ
ค่ะ บอลเริ่มเป็นตั้งแต่ประมาณปี38 39เลยค่ะตั้งแต่หลังมนต์รักลูกทุ่งเลยก็เป็นละ
38 39 อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อาการหนักสุดของมันเป็นยังไงคะเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่เคยไปหาหมอแ
ใช
ค่ะ
่
ต่อาการคล้ายๆหนูเนี่ยจะได้รู้ตัวว่าอาจจะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมอาการเหรอคะก็คือถ้ารับเชื้อมาปุ๊บมันก็จะไข้ขึ้นเลยอะค่ะเหมือนอักเสบ
อ๋อ
อืม
เหมือนคนเป็นแผลอักเสบอะค่ะมันก็
อักเสบ ค่ะ
ค่ะ
จะมีร้าวไข้ค่ะร้าวไข้แล้วก็แค่ไปพ่นรักษาฆ่าเชื้อ
อืม ค่ะ
ให้หายประมาณเนี้ยถ้าถามว่าใครจะมีอาการอย่างนี้คือเท่าที่ปอนฟังจากคุณหมอน่าจะมีน้อยอะค่ะ
อืม ไม่ไวขนาดนี้
คือโอกาสน้อย
ไม่ค่อยเห็นมีค่ะ
เนาะอืมใช่
โอกาสน้อยมาก
เป็นภูมิแพ้
โอกาส
แต่ว่า
ธรรมดา
น้อย
เราคือเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะใช่ใช่
ที่มีอาการนี้อยู่
อือฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
อันนี้มีส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะพี่ปอน
มากค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจปอนใช่ไหมคะไม่เข้าใจ
ค่ะ
อืม
พี่ปอนก็คือเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะเราดัดจริตหรือเปล่าอย่างบางทีปอนเจออะไรแล้วปอนก็จะตกใจแล้วปอนบอกปอนจะหนีหรือ
อือฮึ คือเรารู้ตัวของเราเองค่ะ
เรารู้ตัวเราจะกั้นหายใจแล้วเราจะถอยทุกคนก็มองเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยบอกว่าเราเป็นมาก
อือฮะ
<laughs> เราเป็นมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องดูแลตัวเองมันก็จะทำให้รู้สึกว่าการที่เขาไปอยู่ในสังคมอะ
อืม
เราเกรงใจสังคมอะค่ะเพราะเขาอาจจะใช้ชีวิตปกติของเขาเดินสูบบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแต่เราอยู่ตรงนั้นไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ
ค่ะ
คือแบบอาจกลัวจะไปว่าเออเดี๋ยวคนอื่นเขาจะช้าอย่างนี้เหรอโอ้โถลูก
ใช่รำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วช่วงโควิดแบบนี้ล่ะคะมันส่งผลให้เราต้องระวังมากขึ้นไหมคะหรือว่า
ค่ะ ปอนวิตกจริตแบบ panic เลยอะค่ะคือแบบว่า
อืม
มากเพราะว่า เนื่องจากว่าเราเป็นคนดูแลครอบครัวทั้งหมด
ค่ะ
คือคิดว่าถ้าเราเป็นอะไรไปแบบไวๆยิ่งเห็นพอคนไปกันเยอะแยะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราคนนั้นเราต้องไปอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อืมๆ
ครอบครัวจะอยู่ยังไง
เป็นห่วงเนาะ
ค่ะ
เป็นห่วงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่ก็เบาหวานพี่ก็บอกคือทุกคนก็ป่วยแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
เรารู้สึกว่าถ้าเราออกมาทำงานแล้วออกไปติดเขามันจะเป็นยังไงคือคิดทุกอย่างเลยค่ะ
อืมคิดแบบเนาะกังวล
อืม
คิดเยอะ
ใช่ไหม
ช่วงนี้ก็กังวล
กังวลเยอะมาก
ที่บอกดูแลครอบครัวเยอะนี้ทั้งหมดกี่คนคะ
ปัจจุบันก็คือตัวปอนเองอะครอบครัวหลักก็คือมีคุณแม่แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
พี่ชายสองคน
สาม
แต่ที่ตั้งแต่เด็กจนโตมาเลยเนี่ยค่ะ ก็จะมีน้ามีตามีส่งญาติอะไรคือไปทุกคนนะคะ
ก็จะเป็น
น้า
โอ้
ครอบครัวขยายแบบ
ค่ะ
ปอน
ไทยๆก็ต้องดูแลหมดเลย
ใช่ใช่ที่ดูแลแต่ไม่ได้แบบดูแลเขาเยอะแยะนะคะแต่คุณแม่เขาจะเป็นปอนเป็นคนหา
ค่ะ หลักๆตอนนี้ก็คือเป็นคุณแม่
ใช่ พี่ปอนจะเป็นคนหาแล้วแม่เขาจะเป็นคนที่จะไป
ค่ะ
กระจายให้
กระจายไปดูแลเองใคร
ค่ะ
อืม
เดือดร้อนแม่เขาก็จะดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรียกได้ว่าพี่ปอนเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยได้ไหม
อืม
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
คะอื
ปอนเป็นเสา
ม
ค่ะ
หลักแบบนี้เนาะพูดถึงห่วงห่วงอยู่แล้วเนาะเคยหาไม่ทันไหม
ค่ะ บ่อยค่ะ
แล้วทำไงอะลูกคืออย่างนี้ที่ถามเพราะว่าจริงๆอะมีหลายคนแหละที่เป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วเวลาแบบเหมือนกับมันกระชั้นตัวมันไม่ทันเนี่ย คือเขาคงมีความรู้สึกว่าไม่ใช่หรอกเขาต้องรู้สึกแหละมัน suffer มันห่วงจะทุกข์นะแล้วถ้าเกิดวันที่หนูเคยเจอแบบเนี้ย เผื่อหนูจะแชร์อะไรดีๆให้คุณผู้ชมแบบสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คืออย่างที่ปอนบอกหนึ่งคือปัญหาของสุขภาพปอนมาละอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้น
ค่ะพี่ปอน
อืม
การทำงานของปอนได้ไม่เต็มที่การ
อืม
อืม
หาเงินของปอนมันกระท่อนกระแท่น
ค่ะ
อืม
การดำเนินชีวิตในกรุงเทพของปอนที่เพิ่งที่ตอนย้ายเข้ามาตอนหลายปี34 35ตอนนั้นนะคะ มันก็คือต้องสร้างหลักสร้างฐานหมดต้องบ้านทั้งรถอะไรทุกอย่างต้องสร้างหมด
โอ้เก่งนะ
นะคะต้องสร้างใหม่หมดเพราะฉะนั้นการหาผ่อนมันเหมือนกับใช้ได้เป็นเดือนเดือนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
นะคะและทีนี้ถ้าเกิดพี่ผัดไทยถามว่าแล้วปอนหาทันไหมไม่ทันบางทีที่มันไม่ทันคือมันไม่ทันแต่วิธีการก็คือปอนเป็นคนที่ไม่รบกวนใครเลยค่ะไม่เคยจะ
อืม เออ จ้ะ ค่ะ
อืม
รบกวนใครเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลในวิธีของเราดูแลยังไงให้มันอยู่ได้
อืม
อืม
แล้วมันก็อยู่ได้มาทุกครั้งอะค่ะบางทีไม่มีก็อดทนไว้ก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ แม่ค่ะต้องบอกว่าแม่เป็นคนเก่งมากคือแม่นะไม่เคยขอเงินปอนเลยสักบาทเดียวไม่เคยเดือดร้อนหรืออะไรไม่เคยบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีจะกินละแต่แม่เขา
ค่ะ
อืม
จะมีวิธีการก็คืออาจจะไปติดเงินค่ากับข้าวหรือจะมีสร้อยหรือมีของมีอะไรแม่เขาก็จะไปจำนำไว้หรืออะไรคือเขาจะบริหารจัดการเอง
อ๋อ แรก ค่ะ
ค่ะ
เขารู้เลยว่าถ้าลูกไม่ให้เงินแสดงว่าลูกไม่มีเขาจะไม่พูดให้เรารู้สึกว่าเราลำบากใจแต่เราก็หาแต่เมื่อไหร่ที่มีเราก็จะใส่ให้แม่ใส่ให้แม่ใส่ให้แม่แล้วเขาก็จะ
อืม ลำบากใจเนาะอื ม
อืม
บริหารแล้วสุดท้ายมันก็หมุนเดินมาได้อย่างเงี้ย
เออพี่ผัดเห็นหนูที่ไรสมัยก่อนเนาะก็ดูแบบสดใส
ค่ะ สดใส
ไม่รู้เลยนะว่าข้างในคือเก็บความรู้สึกอย่างนี้เอาไว้เนาะแล้วหนูบริหารใจตัวเองยังไงอะคะให้มันแบบโอ๊ยไม่ต้องไปทุกข์กับมันลุยต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่จริงๆแล้วปอนไม่ทุกข์เลยนะคะ
อ
อื
ไม่
ืม
ม
ได้มีอะไรทุกข์หรอกค่ะเพราะว่า
นับเป็นบุญ
ค่ะ
ปอนว่ามันชีวิตมันก็คือต้องดำเนินไปแล้วเราเลือกมันเองอะคือหมายความว่าปอนเลือกที่จะมาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลือกที่จะมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
เราเลือกเองทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เลือกเองที่เราอยากจะมีบ้านแบบนี้
ค่ะค่ะ อ่า
เลือกเองที่เราอยากจะมีรถถ้าเราไม่มีรถไม่มีบ้านเราเช่าบ้านก็ได้หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
คือเราเลือกเองเราก็ต้องสู้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ไหวก็ขายคือปอนไม่ยึดติดกับอะไร
อืม
ง่ายๆเนอะลูกเนาะ
เลยใช่ค่ะใช่บริหาร
อ๋อ
อืม
จัดการให้มันเรามีชีวิตอยู่ได้เพราะเราก็แค่หนึ่งชีวิตตายไปก็จบอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โอ้โฮ
ก็ให้มันอยู่ในโลกที่มันต้องอยู่ <laughs> ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็บริหารไป
มัน เรียกได้ว่าไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆที่มีมาแล้วมันทีมันก็อาจจะต้องผ่านไปอย่าง
ไม่เลยค่ะ ใช่
อืม
เรื่องของบ้านอย่างเงี้ยเมื่อกี้นี้ที่พี่ปอนบอกมานะคะก็คือถ้าไม่ไหวจริงๆก็คือต้องยอมสละ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืม
ตอนนี้คือก็ขายต้องขายบ้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่
ยังค่ะ
ยังอ๋ออยู่ใน
<laughs>
แหม
ช่วงของการขาย
ประกาศขายแล้วแต่ยัง
กำลังจะชม
อยู่
ขายไม่ได
อยู่ว่าขายได้นี่เก่งมาก
้ ยังค่ะ
นี่เขาบอก <laughs> เอานะเราช่วยกันอธิษฐานขอให้พวก
เนาะ
ค่ะ
เราขายบ้านได้
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่พี่ผัดไทยก็ขายเหรอคะ
ขายค่ะเอาไว้ตอนนี้เอาไว้หลายอันไม่ได้ค่ะแบกไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
อ๋อใช่ใช่
อืม
คือก็แค่ขายเพื่อมาบริหารจัดการเนาะวันว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลดภาระนะปอนเนาะ
ลดภาระแล้วก็อาจจะขายหลังนี้แล้วไปซื้อหลังเล็กอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ชอบจังเลยการเขาเรียกว่าเป็นการระบบการจัดการจิตใจของเราว่า
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่มัน
ไม่ยึดติด
อืม
มีหรือว่าต้องอยู่บ้านหลังใหญ่เท่านั้น
ค่ะ
เราอาจจะช่วงนี้อาจจะมีภาระเยอะหน่อยหรือ
อืม
ค่ะ
อาจจะมีวิกฤตแล้วก็ตัดใจขายได้แล้วก็ไปอยู่ในบ้านที่หลังเล็กลงหน่อยแต่ก็มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ
ตัดใจ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนคะหลังนี้
วัชรพลค่ะ
ค่ะ
วัชรพลอะลองสิลองบอกขายสิเผื่อได้วันเนี้ย
จริง
อืม
<laughs> ขายบ้านนะคะขนาด 80 ตารางวาค่ะอยู่ที่วัชรพลนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
จริงๆติดต่อปอนมาได้เลยค่ะที่ 0614265919 ค่ะ
เออ อ่าแต่ว่า
ค่ะอืม
เราระหว่างการรอขายบ้านเนี่ยได้ข่าวว่าก็สู้ชีวิตสุดพลังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมตอนนี้ผันตัวเองมาทำมาค้าขายอะไรคะ
น้ำพริกค่ะ <laughs> น้ำพริกไตปลาแห้งค่ะ
น้ำพริกอะไรลูก
อ
อ๋อของคนใต้เนาะหนูเป็น
ื ม
ของคนใต้ปอนเป็นคนอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้ว
คนใต้เนาะ
ค่ะ
ก็มีเชื้อพัทลุงกระบี่อะไรคือมี
ค่ะ อาก็จะเป็นโซน
ก็คือเป็นคนใต้อะค่ะ
อ่าฮะ
ใต้แล้วก็
ใช่โซนใต้
สูตรที่เอามาทำก็คือก็จะเป็นสูตรของทางบ้านเองเลยใช่ไหมคะพี่ปอน
คือเป็นอย่างนี้ค่ะน้องฝนเนื่องจากว่า แกงไตปลาแห้งทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะว่า
จ้ะ
ค่ะ
มันเป็นตำนานอาหารของทางภาคใต้
อ่า
อืม
แต่ว่าพี่ปอนอ่ะเป็นอย่างที่บอกว่าปอนอ่ะรักษาสุขภาพมาก
จ้ะ
เรื่องอาหารการกินมันก็จะดูแลมากวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาหารพวกนี้เราทำกินเองอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เราอาจจะปรับเปลี่ยน คือมันอาจจะ new gen มากขึ้นด้วยการใส่วัตถุดิบต่างๆที่มันไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่
อ
ไม่ได้เป็นสูตรดั้ง
อืม
า
เดิมพูดตรงๆเลยว่าครูคนบอกอุ้ยไม่ใช่สูตรดั้งเดิมหรออะไรอย่างเงี้ยอยากจะค้นหาสูตรดั้งเดิมมีคนขายสูตรดั้งเดิมก็ไปหากินได้อร่อยๆเยอะแยะ
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าของปอนอาจจะเป็นสูตรใหม่เลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
ปลาที่ใส่เข้าไปหรือว่าปอนไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่เกลือ
ค่ะ อือฮะ ดีต่อสุขภาพอืมค่ะ
ดีต่อสุขภาพค่ะใช่ใช่
อืมในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะคะ
อืม
ใช
แล้วก็คิดค้นสูตรนี้มาเพื่อเฉพาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพด้วยเออน่าสนใจมากๆเลยอะ
่ ใช่ ใช่ ค่ะ จริงๆแล้วเป็นสูตรที่เราทำกินเอง
ค่ะ
เพื่อสุขภาพเรากินไปเรื่อยๆแล้วบางทีอ่ะ
อือฮะ
ให้เพื่อนๆกินเขาก็บอกอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยก็เลยวันนั้นคิดได้ว่า พอดี พอปอนประกาศขายบ้านนะคะ
ค่ะ
เพื่อนปอนตักลีลา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเขาก็โทรมาบอกปอนเอาเงินเดี๋ยวเอาเงินให้คือให้โอนบนบัญชีมาอะไรประมาณนี้ปอนบอกไม่
ค่ะ
ค่ะ
ต้องไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นแล้วก็เลยคุยกันว่าทำไมปอนไม่ทำอะไรขายอาหารใต้อร่อยจะตายนู่นนั่นนี่ก็อ่ะ
อ
อือฮะ
ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาเลยทำขายเลย
า แสดงว่า project นี้ก็เพิ่งมา
อ๋อ
ใช่ค่ะเพิ่งมาค่ะ
อ้
เพิ่งมากี่
อ
เพิ่งมาก่อน
ปีแล้วคะ
ไม่ค่ะแม่เพิ่งมาหลังจากที่ปอนประกาศขายบ้านไม่ถึงเดือนเองค่ะ
อ่า
ไม่ถึงเดือน
ค่ะ
อุ้ยเหรอแล้วขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
นี่ไงเขาเขียนว่ายี่ห้อหรอยชาติ
ร้อยชาร์จร้อย
ชาอ๋อ
ร้อยชาติ
ชาร์จ
ต้องสำเนียงร่อยชา
คือแปลว่าอร่อยมากๆ
ร้อยชาร์จแม่
แบบตกฉาดนี้เลยอร่อย
เออ
ใช่ค่ะ
จนตกฉาดเออนี่คือ
ค่ะ
โอ้แต่
ที่มาที่ไปของชื่อไตปลา
ชื่อนี่ทำให้ อยากรู้สึกว่าอยากชิมเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
เออ
อยากให้ชิมอยากให้ชิม
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าไงเรามีนะเรามีมาให้ชิมด้วยแต่ว่าอาจจะชิมในรายการไม่ได้ช่วงนี้นะคะแต่
ค่ะ อื ม
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมความน่ารับประทานของไตปลาร้อยชาด
ค่
ร้อยชาติ
นี่
ะร้อยชาร์จ
<laughs> ร้อยชาด <laughs> เนาะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะคุณผู้
แม่ร้อยชาติอืม
ค่ะ
ค่ะ
ชมค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะช่วงหน้าร้อยชาตินะ
ค่ะ <laughs>
Herday วันของเธอ
ยาหม่องตาถ้วยทอง ยาหม่องตาถ้วยทอง บรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืด
เวียนหัว ยาหม่องตราถ้วยทอง
เพราะเราห่วงใยคุณ เราจึงอยู่ที่สาขา อยู่ที่หน้าเตา เพื่อให้คุณอยู่บ้านอย่างปลอดภัย แค่สั่งผ่านออนไลน์ จะโทรมาหรือไลน์มาสั่งได้เลย บิ๊กซีเราพร้อมดูแลคุณ
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ทำยังไงเล่าเธอผมนั้นงามแสนงาม นุ่มลื่นสวยจัง
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวย ช่วยบำรุงผมเสียก็ได้ด้วยทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง เมื่อมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าหลากหลายราคาดี การันตีคุณภาพโดย m c o t สั่งซื้อสะดวกได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง 70%พิเศษสุดๆช็อปที่ shopmania.mcot.net มีส่วนลดเพียงพิมพ์รหัส TV100 ลดทันที 100 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคมนี้
Herday วันของเธอ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2499 ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ครีม 91E คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม 91E มีเล มีเฮกว่าเดิม
คุณผู้ชมดูใกล้ๆเลยนะคะอันนี้แบบว่าใต้แท้นะ นี่ ลูกต่อ
ลูกต่อ
ไซไม่มีดอเรียงอ่ะ
นอเรียกไม่ได้เอามา นี่มีลูกเขือ
เออลูกเกลือ
มี
หน้าลูกเขือ
ปะเนียกเลยอะปะเนีย
ลูกเขือ
นี่ลูกเขือพวง
เกลือพวง
ลูกเขือพวง
นี่เปราะนี่ใบ
ปะเนีย
ใบ
บัวบก
นี่เป็นไง
บัวบกนะคะ
<laughs> นี่กระเจี๊ยบ
ล่ะ นี
ค่ะโอ้โห
ต้องมีภาษามาปนๆหน่อย
โอ
คือผักพว้กนี้นี่ก็คือคัดด้วยนะคะ
ละ
คัดมาจากสวนที่พี่ปอน่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ไว้ใจเลยนะว่าเขาอะไม่ได้ใช้สารเคมี
ใช่ค่ะใช่
อืม
แน่นอนนะ
ใช่
อืม
คะโอ้ยน่ารับประทานมากๆเลยผักสดเอาไว้ทานกับอาหารใต้นี่
ใช่ผูกขาดกันเลย ค่ะ แล้วก็ ใช่ผักสดมันคู่กับน้ำพริกไตปลาอยู่แล้ว
น้ำพริกไตปลา
อือหือ
อันนี้คือไม่ใช่แกงไตปลาแต่มันคือน้ำพริกไตปลา
เออ
แตกต่างจากแกงไตปลายังไงคะพี่ปอน
แกงไตปลาก็คือมีน้ำ
มีน้ำ
จ้ะ
แต่น้ำพริกก็คือสามารถที่จะกินกับ
จิ้มได้
อะไรก็ได้อาหารทุกมื้อได้หมดเลย
อ่า
ปอจ๋า
นะคะ
อืม
แต่ถ้าเราจะทำแบบน้ำก็คือแกงไตปลาเนี่ยเราก็คือนำสูตรเนี้ยไปผสมน้ำได้เลยเนาะ
จ๋า ได้เลยเพราะว่ามันเข้มข้นมาก
อืม
แล้วฝน
เอาไปใส่น้ำ
อืม
ก็เติมผักเติมอะไรเข้าไปได้เพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
โอ้
ที่ชอบใส่ได้เลย
ดี
และสูตร
ค่ะ
จังเลยค่ะ
นี้ล่ะคะลูก
อ๋อจะบอกว่าอย่างนี้หลังจากที่พอทำน้ำพริกไตปลาไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกคนก็ถามทำไมมีอย่างเดียวมีอย่างเดียวอะค่ะเราก็เลย
อือฮึ
ค่ะ
รู้สึกว่าเราก็ทำอย่างอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดมาเป็น
ค่ะ
น้ำพริกปลาแห้งปลาชิงชัง
ปลาชิงช้าง
ปลาชิงชัง
ปลาชิงชังเป็น
นะคะ
อืม
ปลาทางใต้
อืม
ปลาชิงชัง
นะคะ
ค่ะ
เป็นพันธุ์พืชบอกคุณผู้ชมติ
ปลาชิงชังนี่ถ้าทุกคนรู้หรือ search เข้าไปใน Google จะทราบเลยว่าแคลเซียมที่สุด
สุดๆ
สุดยอดจริงๆ
ที่สุดคืออยู่ในปลาตัวนี้เลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาทานได้ทั้งตัวเป็นปลาตัวเล็กๆที่
ใช่
อืม
สามารถทานได้ทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นน้ำพริกอันนี้ก็คือโอ้โหอุดมไปด้วยแคลเซีย
ใช่ ใช่ น้ำพริกปลาชิงชัง
แคลเซียม
ม
ถูกต้องค่ะสุขภาพอีกแล้ว
อืม
ค่
นะ
สุขภาพอี
ะ
คะแล้วก็แน่นอนค่ะปอนคั่วเตาถ่านทั้งหมด
กแล้ว
โอ้ก็จะได้กลิ่น
โอ้โหหอมหอม
ทุกอย่างทุกอย่างจะ
หอม
อืม
คั่วเตาถ่านถ่านยังเลือกเลยอะค่ะ
ค่ะ อ
ค่ะเหรอ๋
อ
ใช่
ทานเลือกยังไงคะ
ถ่านก็เลือกก็คือต้องเป็นไม้กงกลางไม้แบบว่าไม้
อ่าฮะ
เป็นแบบโบราณโบราณ
ใช่ชายเลนใช่ค่ะใช่ไม้ชายเลน
ใช่เพราะแต่ละไม้ความร้อนมันจะออกมาไม่เสมอกันเนาะ
ไม่เหมือนกันแล้วก็กลิ่นก็ไม่เหมือน
กลิ่น
กลิ่นก็
กัน
ไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้
นะคะ
อันนี้ต้องคั่วนานมากเป็นแบบนานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
4-5 ชั่วโมงแล้วก็แบบความร้อนเป็น
ผัดเนาะ
นี่
100 องศาเลย
นี่ไงวิธีการ
ค่ะ
นะคะ
ทำนะเราก็
ใช่
นี่ไง
มีวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะก็คือคั่วกันแบบกระทะใหญ่ๆแบบว่าโอ้โหน่าทานมากๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ เนี่ยความร้อนต้องแบบสุดๆเลยแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
แน่นอนความสะอาดการใส่แพคเกจจิ้งอะไรทุกอย่างเราดูแลมันอย่างดีหมดเลย
ค่ะ มีแพ็คสุญญากาศด้วย
นี่ตั้งใจเลยนะเนี่ยหนูปอนเนาะ
นะคะ คือตอนแรกทำเล่นๆนะไปมาคือเราก็ชอบออกแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
ออกแบบกันเล่นๆหลอยชาติมียี่ห้อหน่อยอะไรหน่อยอะไรประมาณ
อ
อ่า
นี้ค่ะ
๋อ
นี่ไงปลาชิงช้างป่ะ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ปลาซา
ไม่ใช่ปลาทูเหรอ
อันนี้เป็น
บะค่ะ
ปลาอ๋อซาบะเลยเหรอคะ
ซาบะเอา ไว้ทำไตปลา
โอ้โหของดีนะเนี่ย
ใช่ แล้วเรารู้วิธีการคั่วแต่ละครั้งนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
การที่จะใส่ใบมะกรูดลงไปนี้ก็ไม่ใช่อยู่ๆก็จะใส่นะคะ
จ้า
ค่ะ
มันจะมีวิธีการใส่ก่อนใส่หลัง
อืม
ใส่สามช่วงอะค่ะไม่ใช่
ค่ะ
อ่าฮะ
ใส่ทุกครั้งพร้อมกันไม่ใช่นะคะ
เพื่อที่จะได้กลิ่นของเขา
อ๋อ
ใช
อย่างแบบชัดเจนมาก
่
อืม
ยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เครื่องแกงพี่ปอนก็ตำมือ
โอ้ยโอ้โ
โห
ไม่ปั่น
ห
ไม่ปั่นตำมือ
ใช่มันจะละเอียดไม่เหมือนกันฝน
ค่ะ ความแข็งแรงพิสูจน์ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ
ใช่แล้ว
เออ
แขนมากๆอ๋อแล้วมี
เพื่อให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงไปด้วย
ได้ออกกำลัง
คนช่วยพี่ปอนไหมอ่ะมีที่บ้าน
มีค่ะมีพี่สาวมีพี่ปูมีพี่ก้อยมีน้องมิ้วมีพี่แจ็คอะไรเงี้ยคือช่วยกันครอบครัวค่ะค่ะใช่ใช่
มีเพื่อน ครอบครัวที่บ้านก็คือช่วยกันนะคะ
แม่คิด
ใช่ค่ะ
ทำ
แม่เป็นแคชเชียร์อย่างเดียวเนาะ
แม่เหรอแม่70 กว่าแล้ว
เก็บตังค์
ค่ะ คุณ
อ๋อ
ก็
แม่เป็น QC
เบาหวานใช่ใช่ชิมให้ลูกอย่างเดียวใช่ใช่
เป็น เป็น QC นะคะเป็นดูแบบควบคุมคุณภาพต่างๆ
ถูกต้อง
ค่ะ
ทานให้อร่อยนี่เขาบอกไงต้องทานกับนี
ค่ะ ป่กติแล้วน้ำพริกไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องมี
ไข่ต้ม อา
ค่ะ
อาหารอะไรมากเพราะว่าน้ำพริกไตปลาแห้งของหลอยฉาดเนี่ยคือกิน
ค่ะ
เออ
เข้าไปเนี่ยจะได้เนื้อปลาทุกคำอยู่แล้วนะคะเพราะ
อุ๊ย อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆไม่ต้องมีเครื่องเคียงอะไรก็ได้แ
ใช่
ค่ะ
ค่ผักสดก็โอเคแล้วแต่ว่า
อ
คลุกข้าว
ตอนนี้
า
ร้อนๆเนาะ
เรามีไข่เจียวไข่เจียวที่ใส่สตอด้วยนะคะ
ค่ะ
อื
ใส่หอม
อ๋อ
ม
ใหญ่ด้วย นะคะเราก็ผสมเข้าไปตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ฝนยังไม่เคยทานเลยไข่เจียวใส่สะตอด้วยเออก็จะ
เป็นไข่เจียวผัก ใช่แล้วน้ำมันที่ทอดก็เป็นน้ำมันที่ไม่ใช่น้ำมัน
นี่กินข้าวเปลืองเลยค่ะ
อ้อ
พรานเลยค่ะ
น้ำมันอะไรคะ
ใช้อย่างดีเลยบอก
อ๋อ
<laughs> ใช้น้ำมันอย่างดี
อืม
ปอ
ไม่ต้องห่วง
ใช้น้ำมันอย่างดีนะ
จ๋า
ใช่ค่ะ
คะไม่ทอดซ้ำ
ไอ้ปอน ถ้าเกิดไข่เนี่ยถ้าเป็น
ไข่ต้ม
ค่ะ
ไข่ยางมะตูมนี่จะอร่อยไหม
ใช่
มันต้องพนันเนาะ
อร่อยกว่าต้องเป็นไข่เป็ดยางมะตูมเนาะอะไรอย่าง
ค่ะ โอ้โฮ
อืมมันจะเหนียว
นี้
พูดแล้วก็น้ำลายสอกันเลยทีเดียวค่ะตอนนี้แล้วก็คลุกข้าวสวยร้อนๆ
กว่าฝน
ใช
เนาะ
่
ค่ะ
พี่ปอนขายยังไงอะคะ
ค่ะ พี่ปอนขายก็คือกิโลหนึ่งเนี่ย1,000 กรัมเนี่ยจะขายอยู่ที่750
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้
อันนี้ซองถุง
ซอง
1 ซอง100 กรัม
อย่างงี้เป็น 100 กรัม
1ขีดก็คือ75 บาท
ค่ะ
อ๋อ
ราคานี้ขายทั่วโลกเลย
อุ๊ยราคาน่ารัก ค่ะอื
อ๋อ
ค่ะสั่ง
ม
อ๋อ
ทุกจากประเทศไหนก็จะราคานี้
จ้ะ
ในประเทศไทยก็ราคาเดียว
ราคาเดียวนะคะ
เอาแล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจนะ
ใช่ค่ะใช่
เชิญน้องปอนบอกช่องทางการติดต่อเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สามารถเข้าไปที่เพจหลอยฉาดได้นะคะแล้วก็โทรไปที่
อ่า
0948289656 ค่ะ
ค่ะเราขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะติดต่อไปได้เลยนะคะ
ใช่ แต่จริงๆ
ตอนนี้ผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลการตอบรับดีมากเลยแล้วก็ปอนขออนุญาตพูดตรงนี้นะคะว่าถ้าเกิดโทรไปบางทีอ่ะเราอาจจะแบบพอโทร
เหรอ
อาจจะยัง
เข้ามา ใช่
สายอาจจะชนกันอาจจะโทรไม่ติดไม่เป็นไร
ชนกัน ใช่ค่ะถ้าเข้าไปในเพจจะง่ายถ้า
ค่ะ
ค่ะ
สะดวกนะคะแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผู้ใหญ่ที่ไม่สะดวกใช้ Facebook ก็สามารถโทรได้ค่ะ
อืม
ค่ะอาจจะโทรหลายรอบหน่อยนะของอร่อยต้องรอนิดหนึ่ง
หลายรอบหน่อยนะ
เมนูไหน
ใช่
นะคะ
ขายดีกว่ากันคะ
เมนูนี้ยังไม่ได้เริ่มขายเลย
ค่ะโอ้วันนี้มาเปิดตัว
อ๋ออุ๊ย
วันนี้มาเปิด
ที่รายการ
มาเปิดตัว
ตัวจะเอา
Herday
นะ
อ๋
มาให้ชิมก่อนเลย
เออ
อโอ้โฮขอบคุณมากๆ
ค่ะที่
อ่ะเมนูนี้วันนี้วันแรกนะ
ค่ะ ใช
ใช
คะคุณผู้ชม่ขาเมนูนี้
่
ใช่ค่ะเอาเป็น
นะส่วน
ค่ะ
ว่าใครที่ชอบรสเผ็ดจัดจ้านต้องอันนี้
อืม
โอ
เลยค่ะ
ดูทรงเผ็ดแน่ค่ะดูพ้ริกสิคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ที่สำคัญที่สุดอย่างที่น้องปอบอกนะเราตำมือเราไม่ใช่เครื่องปั่นเพราะฉะนั้นความ
ใช่
อืม
ละเอียดเนี่ยมันจะแบบน้ำมีมิติ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ใช่
กว่าใช่ไหมคะ
คือพอ
มันจะมี texture ในการกินเข้าไปมันจะมีรสสัมผัสที่แตกต่างแล้ว
อืม
อืม
ก็กลิ่นที่หอม
คัดเลือกแม้กระทั่งถ่านที่เอามาคั่วพริกอะคิดดูแล้ว
อืม
คัด
อืม
กันเออ
หมดค่ะพริกที่เอามาพริกหรือแม้แต่ไตปลาเองที่เอามาจากที่ไหนที่ไหนที่ชาวประมงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไตปลาอืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะก็คัดหมดแล้วก็ตำมือแล้วคั่วก็คั่วเตาถ่านทั้งหมด
อืม
อืม
ทุกวิธีการจะเป็นแบบว่าธรรมชาติหมดค่ะ
โอ้โฮ
ต้องลองคุณผู้ชมได้ยินอย่างนี้ต้องลองนะคะว่าเขาจะร่อยฉาดขนาดไหนนะ
ใช่ ค่ะ ร้อยชาดนะคะอืม
อร่อยแน่นอน
แล้วแพ็กคือแบบน่ารักมากนอกจากจะทานในครอบครัวของตัวเองแล้วสามารถซื้อฝากเพื่อนๆก็ได้
ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
เหมือนกันนะคะแพ็ก
่
ใช่สะดวก
หนึ่งก็คือแบบ
อืม
ค่ะทานง่าย
สะดวกสบายอันนี้คืออาจจะทานได้แบบทั้งครอบครัว1มื้อได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
นะคะ จะทานเป็นน้ำพริกก็ได้หรือว่าจะทานแล้วเอาไปดัดแปลงเป็นทำเป็นแกงไตปลาเติมผัก
เป็นแกงไตปลาก็ได้
อืม
เข้าไปก็ได้ก็อร่อย
ใช่
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ ปอ
<chuckles> ขา
จากอย่างที่ฟังน้องปอนพูดนะหนูเนี่ยเป็นคนขยันข้อหนึ่งเนาะส่องเนี่ยหนูไม่ยอมแพ้
ใช
ค่ะ
แล้วข้อสามคือหนูเป็นจิตใจที่แบบเขาเรียกว่าไม่เศร้าหมอง
อืม สตรองมากๆ
ค่ะ
ตอนนี้นะด้วยภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะให้หนูฝากกำลังใจให้กับคุณผู้ชมดีกว่านะลูกนะเชิญค่ะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยบอลอยากจะแบบให้กำลังใจทุกคนมากเลยได้ติดตามทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นวิกฤตของในบ้านเรานะคะแล้วก็ทั่วโลกแหละเอาว่าอย่างนี้นะคะ
อืม
บอลอ่ะ อาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆกำลังใจหนึ่งแต่บอลรู้สึกว่า เอาชีวิตไว้ก่อนสู้ไว้ก่อนดูแลตัวเองไว้ก่อนปลอดภัยตัวเองไว้ก่อนถ้าเราปลอดภัยคนรอบข้างเราจะปลอดภัยนะคะยังไงก็อย่ากาดตกเด็ดขาดดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
อืมใช
นะคะอันนี้คือสำคัญก่อนแล้วก็กำลังใจอะค่ะให้กำลังใจตัวเองมากๆจะด้วยวิธีการไหนก็ตามที่สามารถสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้สู้ไปก่อนค่ะ
่
ค่ะ
หลายคนอาจจะบอกว่าฉันสู้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยออกมาประกาศเลยค่ะว่าฉันสู้ไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
อืม
และพวกเราทุกคนบอลเชื่อว่าประเทศไทยช่วยอยู่แล้ว
อืม
คือพวกเราคนไทยรักกัน แล้วพวกเราต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นอย่าอยู่คนเดียวออกมาประกาศให้รู้เลยว่าคุณเดือดร้อน
อืม
นะคะคุณเดือดร้อนทุกคนช่วยกันค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ
อืม
เราพร้อมที่จะ support อยู่แล้วนะคะ
โอ้ปอน อืม
ค่ะค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วย
ค่ะ
ค่ะเป็นห่วง
รวมถึงขอฝากกำลังใจให้ถึงพี่น้องคนบันเทิงค่ะพี่ปอนค่ะ
ค่ะค่ะ
พี่ปอนเป็นคนหนึ่งนะคะที่ผันตัวจากดารานักแสดงในวงการบันเทิง
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามาเป็นแม่ค้าขายของแบบนี้ต้องปรับตัวอย่างหนักทีเดียวอยากจะฝากกำลังใจถึงพี่น้องคนบันเทิงนิดนึงค่ะที่ต้องปรับ
ค่ะ
อืม
ตัวในช่วงนี้มากๆค่ะ
ปอนเข้าใจมากๆเลยสำหรับคนบันเทิงเพราะว่าตอนนี้ปอนเองอ่ะเพิ่งจะมีงานเข้ามาแล้วก็อยู่ๆก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆซึ่งแบบโหโหยหามากเลยอยากจะได้เงินจากตรงนั้นนะแต่ว่าหลายๆคนที่มีงานอยู่แล้วอยู่เรื่อยๆหรืออาจจะเป็นตกอยู่ในสภาวะเหมือนกับปอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปอนอยากให้หันไปมองคนอื่นที่คือเป็นคำพูดเดิมๆที่เราพูดกันนี่แหละค่ะแต่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคนอื่นน่ะหนักกว่าเรามากๆเลยนะคะที่พี่ปอนมองเราอยู่ในสายของบันเทิงปอนว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องผ่านไปค่ะเราช่วยกันแล้วก็วันหนึ่งก็ต้องผ่านไปนะวันนี้คนบันเทิงสิ่งที่สำคัญเลยอ่ะปอนมองว่าแม้เราจะลำบากยังไงแต่วันหนึ่งอ่ะวันที่เราอยู่ด้านหน้าเรามีผู้ที่สนับสนุนเราถ้าไม่มีพวกเขาไม่มีเราก็คือประชาชนทั่วไปคนดูเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะสิ่งที่
ค่ะ อืม
นักแสดงหรือว่าใครที่มีชื่อเสียงที่พอจะทำได้ปอนว่าน่าจะสนับสนุนคนที่เดือดร้อนที่ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงมากกว่า
ค่ะ
พวกเราคนบันเทิงด้วยกันเราให้กำลังใจกันและกันแล้วก็วันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นมางานจะต้องเกิดทุกอย่างต้องเกิดทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วเราก็จะกลับมาทำงานด้วยกันได้ปอนว่ากำลังใจตรงนั้นนะเรารักกันเราผูกพันกันเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำได้คือเราต้องช่วยผู้อื่นคนที่เขาเคยสนับสนุนเราอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืมดีมากเลยเนาะ
ขอบพระคุณมากๆเลย
ค่ะ
อืมขอบคุณนะหนู
พี่ปอนค่ะ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็แบ่งปันความรัก แบ่งปันกำลังใจใน
ค่ะ
อืม
ช่วงแบบนี้ให้กับทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ปอนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ
ขอบคุณค่
สุด
กำลังใจ
ะ
ยอด
ดีๆที่มามอบให้กับพวกเรา
สุดยอด
Herday ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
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 แม่วันพรุ่งนี้ก็มีเรื่องราวน่าสนใจใช่ไหม
พรุ่งนี้ วันนี้สนุกว่าสนุกแล้วนะพรุ่งนี้ค่ะสนุกอีกเช่นกันนะคะคุณสิตางไง
อืม ค่ะ
แม่นะคะ
แม่สิตาง
ส้มหยุดนะสิตาส้มหยุดจะมาคุยเรื่องที่เธอเนี่ยนะคะไปทำหน้านะก็คือสิ่งหนึ่งอยากสวยแหละแต่เขาบอกว่าเขาไปทำหน้าเพราะว่าเขาจะเคลียร์ปมที่ถูกล้อเลียนนะคะว่า
อ่า
แบบไม่ถูกใจอะฟังแล้วไม่โอเคอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม อ่า
ดูสิคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยคุณแม่สิตางจะมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีกำลังใจให้กับคุณผู้ชมขนาดไหนค่ะ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ติดตามได้ในรายการ Her Day นะคะ
ค่ะ
พบกับแม่สิตางแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณชุดของเราสองคนพิธีกรนะคะ
ค่ะ
จากโพเมโลด้วยนะคะ
ค่ะโพเมโลค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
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 อุ้ยนี่น่ากินอันนี้